สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารัก วันนี้ครูก็จะมา แนะนำใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนไปทำในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า นี้นะคะ บางใบงานเนี่ยคุณครูก็จะอธิบายว่านักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้นักเรียนไปดูวิดีโอนี้แล้วก็ไปทำใบงานที่เหลือให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เรามาดูใบงานแรกกันเลยนะคะ ค่ะ งานแรกของ วันที่ สิบเอ็ด มกรานะคะ ก็จะเป็นการหารนะคะ ให้นักเรียนทำจากในหนังสือ ซึ่งคุณครูถ่ายเอกสารจากในหนังสือให้นักเรียนแล้วก็คือใบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้นักเรียนดู หนึ่ง ข้อ นะคะ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ข้อแรกนะคะ ห้าพัน สี่ร้อย ยี่สิบห้า หาร ห้า นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมที่คุณครูเคยสอนก็คือตั้งหารเนาะ หาร ด้านในก็คือ ห้าพัน สี่ร้อย ยี่สิบ ห้า นะคะ ด้านนอกก็คือ ห้า แบบนี้เราก็คิดทีละตัวเหมือนที่คุณครูเคยบอก นักเรียนเคยทำ เอ่อ สามหลักกับสองหลักไปแล้ว สี่หลักก็เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่านักเรียนต้องดึงลงมาให้ครบทุกตัวแค่นั้นเองนะคะ อย่างเช่น ข้อนี้เนาะ ห้า เราก็มาดูห้าก่อน ห้า อะไรได้ห้า ก็คือ ห้า หนึ่ง เป็นห้า นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหนึ่งกลับมาคูณกับห้า แล้วก็ใส่ห้าด้านล่าง เหมือนที่เราเคยทำเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอามาทำอะไรคะ ลบกัน ห้า ลบห้า ก็เหลือ ศูนย์ จากนั้นนักเรียนก็ดึงอะไรลงมาคะ ดึงสี่ลงมา หาศูนย์ มันก็จะกลายเป็นสี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ ดู ห้า อะไรได้สี่ มีไหมคะ ห้า หนึ่ง เป็นห้า เกินแล้ว หักนิ้วออกก็เหลืออะไรคะ ศูนย์ ใช่ไหม ศูนย์ เอากลับมาคูณกับห้าเหมือนเดิมก็เป็นอะไร ศูนย์คูณห้าก็ได้ ศูนย์ นะคะ ลบกันเหลืออะไรคะ เหลือสี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ดึงอะไรลงมา ดึง สองลงมาหาสี่นะคะ อ่ะ ท่องแม่ห้าเหมือนเดิม ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า สามสิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า เกินแล้ว หักออกเหลืออะไรคะ เหลือแปด ใช่ไหมคะ ห้า แปด สี่สิบ เอาแปดกลับมาคูณ ห้า เหมือนเดิมเป็น สี่สิบ นักเรียนก็ใส่ สี่สิบ ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาลบกันเหมือนเดิม สี่สิบสอง ลบ สี่สิบ เหลือ สอง จากนั้นนักเรียนก็ดึงอะไรลงมาคะ ดึงห้าลงมาหาสอง เห็นไหมคะ เราต้องดึงทั้งหมด สาม ครั้งแค่นั้นเอง ถ้าเป็นสามหลักอย่างที่นักเรียนเคยทำก็คือนักเรียนดึงลงมาแค่สองครั้ง แต่อันนี้สี่หลักนักเรียนก็ดึงลงมาสามครั้งนะคะ เป็นยี่สิบห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า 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 ยี่สิบห้านะคะ นี่ก็ใส่ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เอากลับมาคูณห้าเหมือนเดิมก็เป็น ยี่สิบห้า ด้านล่าง แล้วเอามาทำอะไรกันคะ ลบกัน ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า ก็เหลือ ศูนย์ นะคะ ก็ได้คำตอบแล้ว นักเรียนก็ตอบ อันนี้นักเรียนเอาไปทำในสมุดการบ้านนะคะ ตอบตอบได้ หนึ่งพัน แปดสิบห้า อันนี้คือคำตอบของเรานะคะ อันนี้นักเรียนเอาไปทำลงในสมุดการบ้านนะคะ ดูโจทย์จากใบงานอันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด ทำข้อหนึ่ง ถึงข้อห้า แล้วก็วันที่ สิบสอง ทำข้อหก ถึงข้อสิบนะคะ อันนี้จบแล้วสำหรับ ใบงานการหารของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานต่อไปนะคะ ค่ะ ใบงานต่อไปที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ก็คือใบงาน เรื่องอักษรนำนะคะ อักษรนำก็คือ ที่นักเรียนเคยเรียนกับคุณครูนกไปแล้วนะคะ ก็จะมีอนาม อย่างเช่นคำว่าอยาก อนำยอ คำว่าหญิง หอนำยอ คำว่าไหน หอนำนอ นะคะ ให้นักเรียนเอาไปเติมลงในประโยคให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ สุดาคลอดลูกเป็นผู้ ผู้อะไร นักเรียนก็มาดูฝั่งนี้ ผู้อะไร ที่นักเรียนจะมาเติมได้ ผู้อยากได้ไหม ไม่ได้ ต้องเป็นอะไรคะ ผู้หญิง นักเรียนก็เอาคำว่าหญิงมาเติมตรงนี้ พอนักเรียนเติมเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ไปกากบาทคำว่าหญิงออก นะคะ แล้วนักเรียนก็มาทำข้อต่อไป เธอช่วยบอกฉันจุดๆๆนะ เธอช่วยบอกฉันอะไรดี นักเรียนก็มาดูคำในนี้ว่านักเรียนควรจะเติมคำว่าอะไรให้มัน เอ่อ เป็นประโยคที่สมบูรณ์ แล้วก็มีความหมายนะคะ ต่อไปนะคะ ด้านล่าง ให้นักเรียนเขียนคำอ่าน เขาก็มีตัวอย่างให้นักเรียนแล้ว อันนี้ก็คือคำว่าอร่อยใช่ไหมคะ อร่อยนักเรียนก็เขียน อ่านว่าอะ ออะอะ หอรออยร่อยร่อยไม่เอกร่อยอะร่อยแบบนี้นะคะ เขียนคำอ่านเฉยๆ ข้อหนึ่งก็คือฉะหลาม นักเรียนก็เขียนคล้ายกับคำว่าอร่อย เพียงแต่ว่า ตอนแรกนี่ก็ใส่ชออะฉะ เสร็จแล้วคำว่าหลามนักเรียนก็ต้องใส่หอรออามอหลาม เพราะว่ามันเป็นอักษรนำนะคะ ค่ะ อันนี้สำหรับ ใบงานเรื่องอักษรนำนะคะ ต่อไปมาดูอันถัดไปนะคะ ค่ะ ใบงานต่อไปเรื่องอักษรนำในวันถัดไปนะคะ ก็จะเป็น ใบงานให้นักเรียน ขีดเส้นใต้อันแรกนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้อง สมมติว่าอันแรกคำว่าอดอยาก อันนี้เป็นออ่างนำยอยักษ์กับอดอยากเป็นหอหีบนำยอยักษ์ นักเรียนว่าคำไหนถูกต้อง นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำนั้น แค่นั้นเองนะคะ อย่างเช่นอันแรกอดอยากกับอดอยาก สองอันนี้ อันนี้ถูกใช่ไหมคะ ต้องเป็นอยอากออยาก นักเรียนก็ขีดเส้นใต้อันนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีดินสอให้สวยงามนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกัน ด้านล่างคล้ายๆกับใบงานที่แล้วก็คือ ให้นักเรียนนำคำจากทางฝั่งเนี้ยมาเติมฝั่งนี้ให้มันเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นด้านล่างมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนฝั่งนี้ โอเคนะคะ ค่ะสำหรับใบงานถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องสระไอไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วนเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ คำบนโลกใบนี้มีแค่นี้ในภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเติมสระไอไม้ม้วนลงในช่องว่างที่คุณครูเว้นให้ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วนำคำที่มีสระไอไม้ม้วนเนี่ยมาคัดลงด้านล่างนะคะ ให้ครบ ยี่สิบ คำแค่นั้นเองนะคะ อันไหนที่มีสระไอไม้ม้วนนักเรียนก็เอาจากบนเนี้ย ลงมาเขียนให้ครบ ยี่สิบ คำนะคะพอนักเรียนเขียนเสร็จปุ๊บคุณครูจะให้นักเรียนท่องนะคะ ฝึกท่อง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้อันนี้นะคะ ทั้งหมดเลยพอเรียนเติมเสร็จปุ๊บให้นักเรียนท่องให้ได้ เดี๋ยวเปิดเรียนมาแล้ว ถ้าเรากลับมาเรียนได้แล้วคุณครูจะให้นักเรียนมาท่องนะคะ ทุกวัน นะคะ ก็ให้เรียนเติมสระไอไม้ม้วนเสร็จแล้วก็นำลงมาเขียนด้านล่างคำที่มีสระไอไม้ม้วน ยี่สิบ คำนะคะ แค่นี้เองแล้วก็ระบายสีเรืออะไรให้สวยงาม ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองทำเรื่องการดึงกับการผลักนะคะ ง่ายๆเลยก็คือนักเรียนดูจากรูปนะคะที่คุณครูให้ เช่น อันนี้คุณครูให้ตัวอย่างมาแล้วสองข้อ อันไหนที่เป็นเป็นการดึง นักเรียนก็เขียนว่าการดึงแบบนี้ เช่นอันนี้เขากำลังดึงเชือกใช่ไหมคะ ก็เป็นการดึงครูก็เขียนให้ดูแล้วว่าเป็นการดึง ต่อไป อันนี้เขากำลังออกแรงผลักออกไปใช่ไหมคะ ก็คุณครูก็เขียนให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามันเป็นการผลักนะคะ นักเรียนก็ดูตามรูปว่าอันไหนที่เขาดึงคือเขา วัตถุเนี่ยมันก็จะเคลื่อนเข้ามาหาตัวเองใช่ไหมคะ คือการดึง แต่ว่าอันไหนเป็นการผลักเนี่ยวัตถุก็คือจะออก ดันวัตถุออกจากตัวเราเองนะคะ นักเรียนก็เลือกดูจากรูปภาพแล้วก็เขียนว่ามันเป็นการดึงหรือว่าการผลักนั่นเองง่ายๆนะคะ อันนี้สำหรับใบงานวิทยาศาสตร์ก็ลองทำดูให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่าต่อไปใบงานสุดท้ายนะคะ อันนี้เราทำทุกอาทิตย์อยู่แล้วตอนที่เราเรียน ก็คุณครูก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเพราะนักเรียนเขียนเรื่องจากภาพเริ่มจะ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะก็ให้พักผ่อนสมองวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะ ให้เขียนเรื่องจากภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็เขียนให้มันตรงกับรูปภาพที่เราเห็นนะคะ ให้ ถูกหลักตามที่คุณครูเคยสอนเนาะนักเรียนก็เขียนเรื่องจากภาพคุณครูอยากจะให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพเยอะๆเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ในการสอบ เอ็น ที นะคะโอเค ค่ะสุดท้ายแล้วสำหรับแบบฝึกหัดคิดเลขเร็วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูให้นักเรียนทำครูก็จะมีของเล่มใครเล่มมันเนาะอันนี้ของต้นอ้อเนาะก็ จะมี ให้ทำ ในใบสั่งงานนะคะคุณครูให้ทำชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สามนะคะชุดที่หนึ่งทำวัน พุธ ชุดที่สองทำวันพฤหัส แล้วก็ชุดที่สามทำวันศุกร์นะคะ นักเรียนก็เปิดเข้ามาอ่ะ ก็จะเจอแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำตอบใส่คำตอบลงไปในช่องว่าง เห็นช่องว่างนะคะ เสร็จแล้วก็ทำให้ครบสามชุดนะคะ อันนี้ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่สาม วิธีการทำก็คือให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อน เสร็จแล้วพอได้คำตอบในวงเล็บปุ๊บ นักเรียนก็ออกมาทำนอกวงเล็บ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง เก้าร้อยหกสิบ ลบ นักเรียนก็เอา เก้าร้อยหกสิบ ลบ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อน ทำลงในกระดาษทดนะคะ พอทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ค่อยเอามาบวกกับ ยี่สิบเจ็ด ที่อยู่ข้างนอกทีหลังนะคะ ก็คือทำที่อยู่ในวงเล็บให้เสร็จก่อนถึงค่อยเอาออกมาทำกับข้างนอก เข้าใจไหมคะ อ่ะ ก็ง่ายๆนะคะ อันอื่นก็จะมีวงเล็บหมดเลย นักเรียนเรียนหมดแล้วบวกลบคูณหารนะคะ ไปใช้ให้ถูกต้อง ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วค่อยเอามาทำนอกวงเล็บ ได้คำตอบจากในวงเล็บเอามาคิดกับนอกวงเล็บต่อนะคะ มีทั้งหมดสามชุดนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เดี๋ยวครูก็จะให้ทำ ถ้าสัปดาห์ต่อไปเรายังไม่ได้มาเรียน ครูก็จะให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝึกบวกลบคูณหารให้คล่องนะคะ ปสามเราต้องทำการคำนวณให้คล่องนะคะ ถึงจะขึ้นชั้นปสี่ได้ค่ะ ก็มีเท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ โอเคค่ะ คุณครูก็อธิบายใบงานสำหรับวันที่ สิบเอ็ด จนไปถึงวันที่ สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ตั้งใจทำตามที่คุณครูอัดคลิปไว้ให้ดูนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็เปิดตัวอย่างกรอวิดีโอกลับมาดูนะคะ ว่าใบงานนี้คุณครูให้ทำยังไง ลองทำดูนะคะ เพราะว่าความรู้ทุกอย่างคุณครูให้พื้นฐานไปหมดแล้ว นักเรียนสามารถเอามาใช้กับใบงานที่คุณครูทำให้ได้หมดเลยนะคะ ก็สู้ๆ ช่วงนี้เราต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ คุณครูก็คิดถึงนักเรียนเหมือนกัน อยากให้นักเรียนกลับเข้ามาเรียนในห้องเหมือนกันนะคะ ก็สู้ๆ ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพ ระวังตัว ใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็นำงานมาส่งในวันที่ สิบหก มกราคม ก็คือวันจันทร์หน้าอีกทีหนึ่งนะคะ มาเจอกัน พร้อมกับรับเงินค่าอาหารกลางวันนะคะ โอเค เจอกันวันที่ สิบหก นะคะ บ๊ายบาย สู้ๆค่ะ